สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ชาวโลก เพื่อนๆ ร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนครับ พี่น้องภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และเบิดทั่วจักรวาลนี่แหละครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายพาพี่น้องมาเบิ่ง เอาสัตว์ใหญ่ไปฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่สาย เบิ่งครับพี่น้อง เอามาเยี่ยมมาวัดครับ มื้อนี้มาเบิ่ง เอาช้างไปฝากพี่น้องครับ ช้างใหญ่ครับ ช้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ช้างใหญ่ ช้างใหญ่สองตัวครับ ภาษาเว้าเพิ่นสองเชือกพุ้นล่ะครับ มีสองเชือกนะครับเด้อ ช้างวัดครับ ช้างวัด ช้างวัดไปฝากพี่น้องครับ พี่ใหญ่สาย แต่เช้าออกมา เข้ามาวัดครับ วัดมาส่องเบิ่งศาลาหลวงพ่ออาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้หลายปานใดแล้วเนาะ ก็เลยมาส่องเบิ่งครับ มาเอาช้างฝากพี่น้อง สัตว์ผู้ใดเห็นสัตว์ใหญ่มื้อนี้โชคหมานนะครับเด้อ ครับ สัตว์ครับ ช้างครับ ช้างสองเชือกครับ สองเชือก ช้างขาว ช้างเผือกนะครับเด้อ ช้างเผือกครับ ช้างเผือก ช้างเผือก ช้างขาวครับ พ่อใหญ่สายเอาช้างไปฝากครับ ไปช้างสองตัวแล้วครับเด้อ ครับ พ่อใหญ่สายมาส่องเบิ่งศาลานำครูบาอาจารย์ครับ มาเบิ่งวัดครับ โอ้ ผลงานอาจารย์ฮอด ได้หลายแล้วตอนนี้ เพิ่นเอาดินเอาหยังมาใส่พร้อมครับนี่ รถดินรถเกรด เกรดแต่งหน้ามันพร้อม แต่งถมใส่ข้างในศาลาครับ ศาลาครับ ศาลา ผลงานครูบาอาจารย์จ้างช่างเป็นลูกมือซอยครับ ได้หลายแล้วเด้อครับ ได้หลายแล้ว ช่างมามื้อละคนสองคนมาซอยอาจารย์ครับ นี่แหละครับพี่น้องเด้อ ศาลาแล้วเพิ่นอาจารย์เพิ่นขวดดิน เอาดินเอาหยัง เอารถแบ็คโฮ เอารถไถ รถไถมาเกรดมาดุด เอารถเอาดินซื้อดินเพิ่นมาใส่เพิ่มครับ จะอัดใส่ศาลาครับนะครับ บ่ยังหลายดอก พ่อใหญ่สายก็ได้ครับ ฝากพี่ฝากน้องก็มาถ่ายศาลาให้พี่น้องเพื่อนๆ ร่วมโลกเบิ่งนำกันนะครับเด้อ นี่ละเงินกฐินปีที่ผ่านมานี่ 200,000 กว่าบาทครับ ได้หลายปานนี้แล้วครับนี่ ยังบ่แล้วเสร็จดอกครับเนาะ ก็สิปีหน้าฟ้าใหม่พวกเราก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ แล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ ศาลาครับ ศาลาการเปรียญครับ ศาลาการเปรียญ วัดดอนขนุน วัดสิริมงคลครับ วัดสิริมงคล บ้านดอนขนุนครับ แล้วก็เอาช้างตัวใหญ่ ฝากพี่ฝากน้องนำครับ บ่มีหยังดอกนะครับ ช้างนะครับเด้อ ผู้นี้เห็นสัตว์ใหญ่ โชคโชคนะครับเด้อ คลิปนี้พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังดอก เอาภาพบรรยากาศศาลาวัดมาให้เบิ่งให้ชมนำกันครับ เงินศรัทธาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละครับ ที่ซอยกันร่วมแรงร่วมใจครับ นะครับเด้อ พ่อใหญ่สายเอามาฝากมาชมซื่อๆ ดอกครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่สายได้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ